สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ช่องความรู้ติดหัวสายชิล EP สี่ แล้วนะครับ วันนี้ผมอยากมาชวนทุกคนคุยเรื่องทำไมชีวิตเรายังไม่ดีขึ้นสักทีครับ ทุกคนเคยไหมครับ เราทำงานแทบตาย แต่ชีวิตก็ยังเหมือนเดิม เก็บเงินไม่ได้ งานไม่ก้าวหน้า เหมือนวิ่งอยู่กับที่ ทั้งที่พยายามแล้วนะ แต่ทำไมมันยังไม่ดีขึ้นสักที วันนี้ครับ ผมจะมาชวนคุยแบบตรงไปตรงมา กับคำถามที่หลายคนเก็บไว้ในใจว่า เราผิดพลาดตรงไหน หรือโลกนี้มันไม่ยุติธรรมครับ ช่วงที่หนึ่ง ทำไมบางคนพยายามแต่ก็ไม่ไปไหน บางคนตื่นเช้า กลับดึก ทำงานหกวันต่อสัปดาห์ แต่พอปลายเดือน เงินก็หมดเหมือนเดิม เครียด เหนื่อย ท้อ แต่แล้วก็กลับมาทำใหม่วนลูปเดิม เหตุผลก็คือ เรากำลังพยายามผิดทิศครับ ไม่ใช่แค่ทำงานหนัก แต่เราต้องทำให้ถูกที่ ถูกจังหวะ ถูกเป้าหมายนะครับ เหมือนคนกำลังพายเรือ ถ้าหันเรือไปผิดทาง พายแรงแค่ไหนก็ไม่ถึงฝั่งอยู่ดีครับ ช่วงที่สอง เปลี่ยนมุมมองเท่ากับชีวิตเปลี่ยนครับ เราโตมากับคำสอนที่ว่า ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน แล้วจะได้ดี แต่มันไม่พอกับยุคนี้ครับ เพราะวันนี้คนที่รู้จักตัวเอง กล้าเปลี่ยนจะไปได้ไกลกว่าครับ ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่าเราทำงานนี้เพราะรัก หรือเพราะว่ามันแค่เงินเดือนดี งานที่เรากำลังทำตอนนี้ พาเราไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงได้ไหม เราเคยกล้าพอจะลองอะไรใหม่ๆหรือยัง ช่วงที่สาม หยุดเปรียบเทียบครับ แล้วเริ่มพัฒนา เราชอบดูชีวิตคนอื่นในโซเชียล เห็นคนมีเงิน เที่ยวบ่อย แต่งตัวดี แล้วหันกลับมามองชีวิตตัวเองว่า เอ๊ะ เรามันล้มเหลวหรือเปล่า อย่าเพิ่งรีบดราม่าครับ ความสำเร็จของคนอื่น ไม่ใช่เส้นทางของเราครับ สิ่งที่เราควรเปรียบเทียบที่สุดก็คือ ตัวเราวันนี้กับตัวเราเมื่อวานนั่นเองนะครับ พัฒนาวันละนิด ดีกว่าท้อแล้วหยุดนิ่ง ช่วงที่สี่ ลองเปลี่ยนอะไรดูสักอย่างครับ บางทีชีวิตจะไม่ดีขึ้น ถ้าเรายังใช้ความคิดชุดเดิมกับพฤติกรรมแบบเดิมครับ ลองตื่นเช้ากว่าเดิม สามสิบ นาที ลองจดเป้าหมายทุกวัน ลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆ สักอย่างใน เจ็ด วัน หรือแค่ลองฟังพอดแคสต์ที่ทำให้เราคิดได้แบบที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ครับ สรุปนะครับ ทำไมชีวิตเรายังไม่ดีขึ้น เพราะเราอาจยังไม่กล้าเปลี่ยนครับ คุณอาจไม่ได้เป็นคนขี้เกียจ คุณอาจยังไม่เคยตั้งคำถามกับชีวิตตัวเอง คุณอาจพยายามผิดจุด หรือเดินในเส้นทางที่ไม่ใช่ทางของคุณ อย่ารอให้ชีวิตบีบบังคับให้เปลี่ยน เพราะวันนั้นมันอาจจะเจ็บเกินไปครับ ชีวิตจะดีขึ้นได้ ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนวิธีคิด วันนี้ไม่ต้องรอปีใหม่ ไม่ต้องรอวันหยุด เริ่มจากวันนี้เลยครับ วันที่คุณกดฟังคลิปนี้จนจบ ถ้าคุณชอบคิดแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามความรู้ติดหัวสายชิลไว้นะครับ เพื่อรับพลังบวกและสาระดีๆแบบนี้ในทุกๆตอนเลยนะครับ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบ สวัสดีครับ